หมด
เอานะให้ลูกคุณกินได้ก่อนนะกินน้อยกินมากไม่เป็นไรไม่กินเยอะหรอกหมดถุงเอง
หมด
หมดถุงเองหมดถุงเองนี่นะครับ ได้เวลาได้เวลาแล้วที่ทุกคนรอคอยสักครู่นะครับแล้วแต่เขา เริ่มพุดพัดพุดพัดแล้วดูว่าจะเขี่ยไหนออกเอาเขี่ย ทำงานนะก็คือความสนุกนะความสนุก เดี๋ยวดูเขาจะรำคาญอันไหนออกนะเดี๋ยวพูดเขาจะรำคาญอันไหน อันไหนที่เขารำคาญเนี่ยเขาจะปัดออกไปเองนะ มีรสชาติเค็มๆนะครับนะ ไม่เป็นไรกินไปก่อน นะครับไปหาหมอเอา ไม่ต้องห่วง อยู่กับหมอแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปหาหมอ
ไปไหนข้าไปไหน
ไม่ข้าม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 นะ
อ่า
ไม่เอาไม่เอาไปอยู่ปนยังไม่เต็มยังมาไม่เต็ม โอ้โหกระเด็นมาแล้วครับกระเด็นมาแล้วกระเด็นยังไม่ดูครับกระเด็นมาแล้วเดินวนเขี่ยเตะมันออกมาแล้วหนึ่งตัวนี่คือสิ
เอามือมาแล้ว มานี่ลูกมาเร็ว
ขอเดินหน่อยขอเดินหน่อยขอเดินหน่อย
เฮ้ยทำงานก่อนเลยอ๋อเดินย่อยเหรอ
มานี่เร็วลูกมา
มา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 
ลูกมานี่มา
เร็วมามา
มาเนี่ย
ไอ้พ่อ
นายมา นายมาไปเลี้ยวมันเลี้ยวมันเลี้ยว
อยู่ไหนนะ
นายมา
เฮ้ยอย่าไปวนตรงนั้นเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงขอดมเดี๋ยวเดินวนกลับมาเองเดี๋ยววนกลับมาเอง
ไปวนมาเดี๋ยวมาใจเย็น
ไม่เป็นไรหรอกขอให้เขาเดินสำรวจก่อน
ปวดรี่เปล่า
มาแล้วเดินวนกลับมาแล้วเดี๋ยว
ถ้าผลดีก็ปล่อยเลย
ขอเดินขอเดินขอเดินกินเยอะ
นี่ลูกมานี่นะ
เฮ้ยโหมีวิ่งมีวิ่ง
ลูกมาโอ้โหวิ่งเลยนะ
ไม่เอาแล้ว
แล้วก็เคลียร์มาให้ อะไรเนี่ยหนูเนี่ย เป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไรลูก
ผู้มีอุปการะคุณบทเส้น
อ่ะวันนี้เรียกอะไรก็เรียกแล้ว
ง่วงง่วงง่วงทั้งวัน
อ่ะ
เฮ้ย มีถู
วันนี้เองหลับสนิทแน่
เปลี่ยนได้
อยู่ในหน้าประตู เช้ายันบ่าย
สุดมา ไปใกล้ๆเท้า อยากเขี่ยไว้เตะกระเด็นออกไปเลย อ่ะมือตรงนี้ เขี่ยกระเด็นออกไปเลย พร้อมแล้วลูกนะ เขี่ยนะลูก
พี่เขมรมา
เห่าวะเห่าพี่เหมยนะ
โอ้ยนี่เลย
ได้กลิ่นไอ้นายไอ้กลิ่นให้สองสองหรือเปล่าเนี่ยต้องดูนะ
นักเลง
แต่ก่อนเขานั่งรูปกัน แต่มาวันนี้แปลก
ไปปะไป <laughs> วันนั้นบอกไปลุกขึ้นเนี่ย
จืดจืด
หยิบสิหยิบนะหยิบ หยิบหน่อยเร็วหยิบหน่อย
หยิบหยิบหยิบหน่อยเดี๋ยว
หยิบเร็ว
หยิบ เดี๋ยวจะพรให้หยิบอีกก้อนหนึ่ง
หยิบให้ยายพรดูหน่อย
<laughs> ไปไหนลูก
เออ
ไป
ไม่เตะเลย
เออ
ผมไม่ได้เคลียร์ขอเคลียร์พ่อหน่อยลูกอีกใบนึงก็ได้ลูกอ่ะเคลียร์พ่อหน่อยเคลียร์ก่อนแล้ว
มา โอ้โหอันนี้ก็ได้อุ้ยสอง
เคลียร์
จบเลยสามอันเลยตอนนี้
อันนี้มาไกลตา อันนี้มาไกลตา
เอาไก่สองอันนะนี่เอาจบละ จบละมา
ไปไหนก็ไป
เอานอนตรงนี้นอนตรงนี้นอนตรงนี้
ไปไหนก็ไป
อะไรเอง
เอานอนอย่างนี้นอน
ไปไหนก็ไป
ให้รูปท้องให้รูปท้องกิฟน้อยรูปท้องตีงละ นี่ครับ
สองใบไหนก่อน
สองอันสองอันสองใบไหนก่อนเอาไหนก่อนนะอันไหนก่อน อุ้ยอุ้ยโทษโทษโทษครับโทษครับ
ไม่ใช่นี่
ไอ้เสกเห็นไหมมันมาก่อน
อันนี้มันตกข้างล่างที่
แล้วก็ค่อยมานี่
ไปไหนก่อนวะซื้อโต๊ะเอาแล้ว อันนี้เป็นตัวที่สอง
อันนั้นน่าจะชัดอันนี้
อีกแล้ว
โอ้โห
อีกแล้ว
โหตะกี้คนยังพูดอยู่เลยว่า ซอยนี้ที่นิมิตใหม่ เนี่ยเขาพิมพ์มาว่ามีหกแล้วก็ต้องมีตามเลย นี่ครับ ตามเลย
สี่
เอาแล้วสองตัวล่างสองตัว
ตัวต่อไป
เราแค่สามตัวนะพี่ท็อปบอกให้แค่สามตัวพอ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไม่สับสนกันนะครับจะได้ไม่เยอะเลขเนี่ยเอาง่ายๆง่ายๆเลือกเอาตัดกันเอานะครับ
อุ้ย
อะไรอะ
หุยทุกตัวเลย <laughs> ลูกพี่ผมหุยทุกตัว
อะไร
เห็นไหมเห็นไหมเห็นกันไหมเห็นไหมเดี๋ยวยกมา นี่ครับนี่ครับ
โอ้โห
ใครเห็นนะใครเห็นนะโอเคนะ
เลขสวยนะ
สวยนะโอเค ผมว่าไม่อั้นนะเอาไม่อั้นนะอย่าเล่นเยอะ เอาแค่พอขำๆนะครับจริงไหมเพื่อน เพื่อนกินยาหรือ